คาทองในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ตรวจสอบกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์ดูราคาทองนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในกรอบนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า สำหรับ Gold Spot ล่าสุดตอนนี้เนี่ยประเมินยังไงต่อไปคะคุณมนต์คะ
ค่ะสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ โดยรวมในสัปดาห์นี้ยังถือว่ายังมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ แต่ว่าช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นในเรื่องของต่อเนื่องจากการที่เฟดมีการลดวงเงิน คิว อี นะคะ เลยทำให้ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังกดดันตัวราคาทองคำอยู่ทำให้อาทิตย์นี้เนี่ยลงมาถึงประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
อืมค่ะ
และอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังต้องตามในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ อย่างวันนี้เองเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสอง สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ได้นะคะ เลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังกดดันตัวราคาทองในประเทศด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ยังไงดีคะคุณมนต์คะถ้าเกิดมานักลงทุนในช่วงนี้เนี่ยคือเนื่องจากกรอบราคาทองคำก็ค่อนข้างที่จะก็ไม่ได้กว้างมากนักนะคะแล้วก็ปัจจัยต่างๆก็เริ่มที่จะมีเข้ามาเนี่ยเราแนะนำการลงทุนยังไงดีคะ
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับโดยรวมนะคะในสัปดาห์นี้ข่าวที่นักลงทุนยังต้องติดตามนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะมีการประกาศนะคะ ในวันพฤหัสนี้ก็คือว่าซึ่งคาดว่าในรอบนี้เนี่ยน่าจะออกมาดี อาจจะกดดันตัวราคาทองคำทำให้ปรับตัวลดลงต่อนะคะ และอีกเรื่องนึงก็จะเป็นการประกาศตัวเลขตลาดแรงงานเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นอัตราการว่างงาน ซึ่งคาดว่าน่าจะยังเท่าเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือฝั่งสหรัฐเรายังให้น้ำหนักเกี่ยวกับตลาดแรงงานอยู่นะคะแต่โดยรวมค่ะ ถ้าเราหันมาดูในแง่ของกราฟเองนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ที่จะเป็นการลงทุนระยะสั้น หรือว่าการลงทุนระยะกลางนะคะ ภาพรวมเนี่ยเรายังเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงอยู่
ค่ะ
โดยที่กรอบในช่วงนี้นะคะ จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ จะเป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อืม
ส่วนด้านบนนะคะ ก็คือถือว่าเป็นจุดที่ต้องแนะนำขายทำกำไรระยะสั้น จะอยู่ตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ
ก็แสดงว่าจริงๆเทรนด์ของทองคำก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเลยซะทีเดียวนะคะคุณมนต์
ยังค่ะ แต่ว่านี่คือมองในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นกับระยะกลางนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่รอบนี้เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเราดูสังเกตในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า ถ้าราคาทองคำยังไม่หลุดแนว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ
ค่ะ
โอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆ ยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าคุณมนต์ให้น้ำหนักเรื่องไหนที่ต้องติดตามต่อเป็นพิเศษบ้างคะ
ค่ะยังเป็นฝั่งของสหรัฐเป็นหลักนะคะเพราะว่าโดยรวมที่ผ่านมาในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตัวเลขที่ส่งผลกับราคาทองคำหลักๆก็ยังเป็นในเรื่องของก็ยังเป็นในเรื่องของตัวเลขของฝั่งสหรัฐอยู่ดีค่ะ
อืม อืมค่ะได้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณมนต์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะกรอบที่คุณมนต์ให้ไว้คืออย่าให้หลุด
สวัสดีค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะคะถ้าหลุดแล้วเนี่ยตรงนั้นเป็นแนวรับที่สำคัญแต่ว่ากรอบด้านบนนั้นก็อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทองคำเทรนด์นั้นก็ยังไม่ใช่จะเป็นขาขึ้นซะ
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ควรจะเล่นเก็งกำไรในกรอบอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะติดตาม Business Focus กันต่อ